โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านหัวใจมองผ่านทุกสิ่ง ภาพที่เห็นอาจไม่เป็นเช่น ความจริง ดังที่คาดวาดไว้ทุกสิ่ง ลึกๆนั้นรู้สึกดี โลกมืดมนอย่างฉัน เสียงดนตรีสินั้น เหมือนมนต์สวรรค์โนนี สร้างความหวังสร้างพลังให้ชีวิตเพื่อฝันไปไกลกว่านี้ขอไมตรีคนห่วงใย ที่มาเป็นตอนเก้าขวบนะฮะผงปูนเข้าตาแล้วก็ไปหยอดตามีความจำได้ว่าเรารู้ว่าเราวิ่งแล้วเรามองไม่เห็นเริ่มไม่เห็นเราวิ่งวิ่งไปเตะบอลกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนเหมือนปกติเราวิ่งแล้วเราไปชนหน้าผากยังมีรอย สวัสดีครับผมวรพงษ์ทองดีครับชื่อเล่นชื่อหนุ่มครับ กิจวัตรประจำวันที่เราจะต้องทำก็คือดูแลแม่เพราะว่าแม่ก็แปดเก้าสิบแล้วเนาะแล้วก็จะมีชงนมให้บ้างชงกาแฟเรากินบ้างแล้วก็ดูแลท่านก่อนที่เราจะไป ภารกิจข้างนอก ไม่ต้องรอนะแม่เย็นนี้กลับค่ำกินข้าวเลย ที่เราจะไปเนี่ย ก็จะไปสองแถวนะครับ ออกจากบ้านก็อาจจะไปสองแถวขึ้นรถ ข้ามฝั่งไปขึ้นรถแล้วก็ ลงที่ตลาดมินนะครับ ก็ตรงนั้นถ้าเกิดว่าดูว่ามีประชากรพอที่เราจะหาอยู่หาอาศัยได้ประกอบสัมมาอาชีพได้เราก็ ตรงนั้นแหละครับ ทางเลือกของคนตาบอดเนี่ย ต้องยอมรับว่าน้อยต้องบอกตรงๆว่าช่วงของโควิดเนี่ย ทำให้ รายได้ ไม่เพียงพอกับการใช้จ่ายบางทีออกไปก็ประสบความล้มเหลวก็คือการขาดทุนก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า มันกระทบกระเทือนทุกๆวงการแล้วก็ทางด้านของความปลอดภัยความปลอดภัยที่ว่าก็คือการที่เราออกไปพบแล้วก็ไปสัมผัสกับผู้คนหรือเราจะต้องเดินทางมือที่เราจะต้องจับราวรถเมล์สองแถวหรือว่าจับ ประตูจับของรถตู้เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังครับนะครับเพราะนั้นทุกท่านที่เป็นคนปกติและสามารถควบคุมได้ ก็น่าจะควบคุมดูแลตนเอง นะครับเพราะตอนนี้อยากจะบอกกันด้วยความจริงใจว่าพวกเราได้รับผลกระทบอย่างมากและยังไม่รู้ว่า ชีวิตเราจะเดินไปยังไงแล้วก็จะได้รับการดูแลจากภาครัฐหรือภาคสังคมเนี่ยอย่างไรครับ หนทางที่สู้ชีวิตเนี่ยของคนพิการ มันค่อนข้างจะ หนักหนากว่าคนปกติ แล้วก็ขอให้พวกเราสู้กันต่อไปไม่ว่าจะเป็นอาชีพในด้านไหนก็ตามแต่ถ้าเป็นอาชีพที่สุจริตเป็นอาชีพที่ถูกต้องนะครับคือเราต้องอยู่ให้ได้และเราต้องอยู่ให้เป็นในสภาวะ แบบนี้ครับ
ค่ำคืนนี้ มีอะไรที่สุขหัวนอน ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนสา ลิกา ให้สาลิกา พัก นอน